โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชม YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยน คอยล์จุดระเบิดแล้วก็หัวเทียนของ Camry ACV40 ปี 2007 นะครับ เครื่อง 2 ลบไปละ 2AZ FE นะครับ เป็นตัว 2.4V นะครับ ตัวนี้ก็ ใช้ หัวเทียนกับคอยล์จุดระเบิดมาอายุ เวลาก็ประมาณสัก4 ปีได้แล้วมั้งครับตัวนี้ อันนี้ก็ เปลี่ยนเป็นตัวอิริเดียมนะครับ ของเดิมก็เป็นอิริเดียมนะครับ อันนี้ติดแก๊สด้วยนะครับ ก็ อาจจะต้องบำรุงรักษา มันยังไม่เสียนะครับ แต่ว่า เหมือนจะได้รอบมาแล้ว นะครับ ประมาณสัก 7-8 หมื่นโลได้มั้งตัวนี้ นะครับ แล้วก็คอยจุดระเบิด นะครับ ก็ ยกชุดเลย4 ตัวนะครับ จะมีเคยเปลี่ยนคอยไปทิ้งแล้วนะครับ แต่ว่า อัน3ตัวเนี้ย นะครับ เป็นของ มือสองญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งผมว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่ เพราะว่า เหมือนมันก็มีอายุการใช้งานใช้มาระยะหนึ่งไม่น่าเกิน3 เดือน นะครับ น่าจะมีบางตัวเสีย จำไม่ได้ว่าตัวไหน แต่ว่าถ้าตัวริมนี้จำได้นะครับ ตัวนี้ซื้อแท้จากศูนย์เลย 1860 ดูครับ มันจะมีโลโก้หลายอย่างมากเนี่ยครับ อันนี้ด้านนี้นะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้แท้ศูนย์ นี่มีเลเซอร์ไหม น่าจะมีแต่ว่าน่าจะลบไปละ สังเกตดูว่าอีก เนี่ยพวกนี้มันไม่มี นะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่นี้ก็บอกว่าแท้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นเก่า ถอดจากรถเก่าญี่ปุ่น เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามัน เป็นยังไงนะครับ เนี่ยก็มีโลโก้เหมือนกัน หัวเทียนก็อีเดียมเหมือนกันนะครับ ก็ น่าจะ สึกไปบ้างแล้ว หัวเขี้ยวมัน ไม่โฟกัสเลย ไปโฟกัสอะไร นะครับ นี่ก็เลย จะเปลี่ยนตัวใหม่ ยกชุดเลย นะครับ สิ้นปีพอดี ก็การเปลี่ยนก็ไม่ยากครับ ก็เดี๋ยวเอา ตัวนี้ สี่หัวนี้เปลี่ยนเข้าไปใหม่ นะครับ อิเรเดียมเบอร์ตรงรุ่นนะครับ เบอร์ตรงรุ่นเบอร์นี้ นะครับ นี่คือตรงเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะใส่ไปก่อนนะครับเป็นบล็อกที่ใช้ในการถอดหัวเทียนจะเป็นเบอร์16นะครับ ตัวนี้นะครับเบอร์16นี่นะครับที่จะมาใส่ตรงเนี้ย ที่จะขันลงไปนั่นแหละครับเบอร์16นะครับเป็นแบบยาวนะ บล็อกจะเป็นสำหรับถอดหัวเทียนโดยตรงนะครับมันจะยาวหน่อย เพื่อที่ว่าเวลาใส่เราต้องใส่ไปอย่างนี้นะครับ มันจะต้องพอระยะมันจะต้องได้นะครับ อันนี้ก็ เป็นของ NGK นะครับ NGK นะครับแล้วก็ดูที่เขี้ยวมัน ก็ดูแล้วยัง ของใหม่อะนะ มันจะโฟกัสได้ไหมไม่แน่ใจ นะครับ ตัวที่เปลี่ยนก็ยังไม่ได้สึกมากมายนะครับแต่ก็ ไม่แพงตัวชุดนึงก็แค่ ชุดนี้ซื้อมาประมาณ 1,500 นะครับ4หัว นะครับ เพื่อความแน่นอนเราก็ เปลี่ยนตามรอบนะครับมันจะได้ไม่มีปัญหากลางทาง เวลาไปไหนเดินทางไกลๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะใส่ไปใน ตัวเครื่องนะครับใส่ไปบน ฝาสูบ4ตัวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับก็เอาหัวเทียนใส่ไปแล้วแล้วก็ขันด้วยบล็อกนะครับเบอร์16การขันตรงนี้เอาแค่ตึงๆมือนะครับอย่าไปขันแบบแน่นเกินนะครับ เดี๋ยวขาดขึ้นมานะครับหรือว่ามัน หัวเทียนมันจะชำรุดได้นะครับ นี่เราก็ควบคุมแรงหน่อยนะครับเอาแค่ตึงๆมือนะครับตอนนี้ขัน4ตัวไปเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะเปลี่ยนคอยจุดระเบิดด้วยซึ่งอันนี้ก็ จัดมาใหม่เหมือนกันนะครับ4ตัวเลยนะครับ ก็ เบิกศูนย์มานะครับตัวนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวดูว่า มีล็อตเลือดเหมือนกันไหม นี้ก็ได้มาไม่แน่ใจว่า ตัวนี้จะเป็น คือตอนไปเบิกก็เบิกจากศูนย์แล้วนะอาจจะเป็นล็อตผลิตก็ได้ครับด้านนี้ไม่ได้มีสกรีนอีกแล้ว แต่อย่าลืมว่าด้านบนมีสกรีนเลเซอร์นะครับ มีเลเซอร์ยิงด้านบนนี้ไม่รู้จะเห็นป่ะ นี่ครับมันจะมีเลเซอร์อยู่ในภาพในกล้องอาจจะไม่เห็น เป็นตัวเลขนะครับยิงไปบนนี้ตรงนี้ นะครับก็ของใหม่4ตัว นะครับ ยังไงก็ เป็นของใหม่เนาะ มือสองไม่เล่นละ เพราะว่า เนี่ยนะครับมันจะมีเลเซอร์อยู่ เห็นไหมตัวดำๆนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็ พอเชื่อใจได้ว่ามันเป็นของแท้ นะครับ นี่ก็คือคอยจุดระเบิดนะครับ4ตัว เปลี่ยนใหม่4ตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็แค่นี้แค่สวมลงไปแล้วก็ยึดสกรูยึดน็อตตรงนี้เบอร์10เสียบปลั๊กให้ครบก็เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ประกอบได้ไม่ยากนะครับ เปลี่ยนง่ายๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราใส่คอยจุดระเบิด4ตัวใหม่ อันนี้เราก็เปลี่ยนคอยจุดระเบิดเรียบร้อยนะครับ ใส่ยึดเรียบร้อย4ตัว นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเสียบปลั๊กแล้วลองติดเครื่องดูนะครับ ว่า ทำงานได้เป็นปกติไหมนะครับ โอเค นี่ก็การเสียบปลั๊กก็ไม่ยากนะครับ เสียบให้ถูกสูบนะครับ สายมันกำหนดความยาวอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ ตัวสูบ ด้านที่อยู่เส้นสั้นนะครับ เราก็จะเสียบ นะครับ อันนี้จริงๆ ผู้หญิงก็ทำได้นะแค่เปลี่ยนแค่นี้ใช้แรงสักหน่อยนะครับ ก็ไม่ได้ใช้เยอะนะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่า รถก็มีอายุ นะครับ แล้วก็ ค่าแรงช่างเปลี่ยนตามรุ่นรถด้วยนะครับ ทั้งที่ทำจุดเดียวกัน นะครับ ทำเองได้ก็ทำนะครับของบางอย่างนะครับ ของพวกนี้มันแค่ถอดเปลี่ยน นะครับ แค่นั้นเองนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ การเปลี่ยนคอยจุดระเบิดแล้วก็หัวเทียน Camry เครื่อง 2.4V นะครับ ตัวปี 2007 นะครับ รหัสเครื่อง 2AZ FE นะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ไปลองติดเครื่องดูนะครับ เก็บเครื่องมือเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ